เข้าไปถาม where's your hometown มึงเข้าไป Google อ่ะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ Google มี เอ ไอ Search Engine อ่ะ search ที่อะไรก็เจออีดอก มึงไปถามเขาอย่างเงี้ยอย่าง
เงี้ยคือเข้าไปกวนส้นตีน
มันไม่ได้เป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นผู้หวังดี มันดูว่าเป็น anti คือเห็นเลยว่าเข้ามากวนส้นตีนว่าแบบว่า where's your home คือทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ใครๆก็รู้ว่า Lisa เป็นคนพื้นเพมาเป็นมาจากประเทศไทย you อย่ามาทำตัวเป็นล่าแม่มดว่าเอ้ยคนนี้ผิดคนที่ไม่ได้ออกมา call out ผิดว่าแบบ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือสิ่งที่เรารู้ จากการที่ติดตามน้องมาหลายปีอ่ะเขาทำในสิ่งที่เขา ไม่ต้องทำก็ได้มาเยอะแล้ว คุณต้องการอะไรจากเขาอีก ครอบครัวพ่อแม่เขาก็เป็นคน ท้องถิ่นที่บุรีรัมย์ญาติเขาเพื่อนบ้านเพื่อนสนิทมิตรสหายเขาก็อยู่ในเมืองนั้นแก มันเกิดการปะทะขึ้นมาเกิดการเป็นเป้าโจมตีขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบเธอใจบาอีคนโพสอะที่แขวะแกว่งเสี้ยนหาตีนแกว่งแกว่งเท้าหาเสี้ยนเนี่ยจะรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ได้ไหมสาระแนเสือกเรื่องชาวบ้านมากคือ you อย่าทำตัวอย่าเอาตรรกะอย่างเงี้ยมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตกใดๆทั้งสิ้น ขอโทษในเสียงนิดนึงนะคะ เสียงเริ่มจะแหบแล้วพอดีไป ไปเที่ยวมาเพิ่งกลับมาแล้วอากาศไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยพอดี แฟนๆนางงามรอนิดนึงนะ เดี๋ยวกำลังจะไปย้อนดูรอบ first round กับ second round นะว่าเฮ้ยปีนี้มีใครน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยที่ไปไล่ๆดูเงี้ย เห็นว่าตอนแรกอะ อย่างที่บอกแล้วนะว่าปีนี้เราแอบเชียร์น้องวีนานะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรา concern เรื่องเรื่องของวีนามากที่สุดก็คือเรื่องของการพูดและก็การตอบคำถามเมื่อวานดูผ่านๆรู้สึกว่าน้องทำได้ดีเกินมาตรฐานที่เอ็ดดี้ expect ไว้ค่อนข้างเยอะเลย วันนี้เราจะไม่พูดถึงนางงาม เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรวะยายเขาคือใครอ่ะเราไม่รู้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นดาราหรือเป็นใครยายจีน่าอะไรสักอย่าง ไปคอมเมนต์ ในบ้านของ Lisa ในหน้า wall ของ Lisa คอมเมนต์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นคอมเมนต์ที่ เข้าไป ตั้งคำถามอ่ะเหมือนเข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์หน้า feed แล้วก็แบบ where is your hometown คือ Lisa มีคนตามร้อยล้านน่ะเป็นคนดังมากแก ถือผลิตภัณฑ์อะไรมากมาย endorse product แบรนด์ระดับโลกมากมายเยอะแยะไปหมด แล้วก็เป็นคนที่ influential อันดับระดับโลกจริง ๆ เข้าไปถาม where's your hometown มึงเข้าไป Google อ่ะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ Google มี เอ ไอ Search Engine อ่ะ search ที่อะไรก็เจออีดอก มึงไปถามเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือเข้าไปกวนส้นตีนเขาเขาเรียกว่าอะไร คืออย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นผู้หวังดี มันดูว่าเป็น anti คือเห็นเลยว่าเข้ามากวนส้นตีนว่าแบบว่า where's your home คือทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ใครๆก็รู้ว่า Lisa เป็นคนพื้นเพมาเป็นมาจากประเทศไทย What's in my bag อะไรก็แล้วแต่ Lisa ทุกครั้งที่เอ็ดทำคลิป Lisa มาไม่รู้กี่ปีนะ ทุกครั้งที่น้องมีโอกาสจะ represent ความเป็นไทย through ภาษา through สิ่งของที่เป็นลักษณะชัดเจนอย่างเช่นพาสปอร์ต through อาหารวัฒนธรรม แล้วอันใดๆก็แล้วแต่มันมันมันหล่อหลอมในตัวน้องอ่ะน้องจะน้องจะ call out ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอ่าโซโล่อัลบั้มทุกครั้งที่น้องจะ call out ความเป็นไทยอ่าน้องจะทำ เอ็ม วี แรกเปิดตัว Rockstar ทำอะไรคะ มาถ่ายที่เยาวราช ตอนนั้นเป็นไงกระแสคนมาเที่ยวเมืองไทยเลยจำได้เลยว่าทริปที่กลับเมืองไทยล่าสุดไปเยาวราชแบบแน่นอะมันอาจจะไม่ใช่พอ Lisa คนเดียวนะ แต่ชีเป็นเป็นเป็นหนึ่งส่วนประกอบเป็นหนึ่ง element ที่ทุกๆ ครั้งที่น้องมีโอกาสหรือ opportunity น้องจะทำเราพูดตลอดเราเห็นตลอด และอีเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วมาไปโพสต์หน้าบ้านบอกเขาเรียกอะไรนะ แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน เรารู้สึกว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันแบบมัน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 สารแหน่มันแอบเป็นตรรกะสลิ่มนิดนึงว่าแบบ you คือ you ต้องเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลไหม you อย่ามาทำตัวเป็นล่าแม่มดว่าเอ้ยคนนี้ผิดคนที่ไม่ได้ออกมา call out ผิดว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือคือน้องก็ทำหน้าที่ของน้องในฐานะพลเมืองไทยที่ไม่ใช่พลเมืองไทยธรรมดาคนหนึ่งที่ไปสร้างชื่อเสียงไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว และเราจะรู้หรือเปล่าว่าน้องไปบริจาคช่วยเหลือในค่ายคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ shelter shelter care ในในในจังหวัดชายแดนที่แบบว่าติดกับประเทศกัมพูชาอะไรเงี้ยน้องอาจจะทำก็ได้แต่เราก็ไม่รู้แต่เราเห็นจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะที่แบบว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะน้องแอบทำแบบเงียบๆไม่ต้องขอแสงอ่ะคืออันเนี้ยเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่าสิ่งที่เรารู้จากการที่ติดตามน้องมาหลายปีอ่ะเขาทำในสิ่งที่เขาไม่ต้องทำก็ได้มาเยอะแล้ว คุณต้องการอะไรจากเขาอีก แล้วที่ไปโพสต์อย่างเงี้ยคือกวนส้นตีน คือโพสต์หาทัวร์แต่กระแสตีกลับเพราะว่าแฟน Lisa เยอะมากไงแฟนก็ไปทัวร์ลงมันว่าไปทัวร์ลงไปนางว่าเอ้า แล้วทำไมถึงไปคือต้องบอกก่อนว่า Lisa ตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ แล้วก็มีระบุสถานที่มีระบุเวลา มีระบุเมืองที่ชัดเจน เรื่องความปลอดภัยของน้องอ่ะไม่ใช่ว่าน้องรักตัวกลัวตายหรืออะไรนะ แต่ว่ามันเป็นความปลอดภัยของไม่ใช่แค่น้องคนเดียวกับพลเมืองโลกท่านอื่นด้วย เข้าใจปะมันเป็นความปลอดภัยองค์รวมอะที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีระบุ ถ้าเกิดอะไรขึ้น เธอก็รู้อยู่สมัยก่อนกี่กี่ปีวะสิบกว่าปีที่แล้วเรื่องกบสุวรรณออกมาพูดอะไรที่แบบว่าไม่เข้าหูมันนิดนึง เราไม่อยากจะพูดนะว่าแบบว่าประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้เพราะเรารู้สึกว่า in the end อะคือเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน คือถ้าการจบสงครามด้วยการทูตสันตวไมตรี การวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เสียเลือดเนื้อทั้งสองฝ่ายได้น้อยที่สุด เราว่ามันสำหรับเรานะ มันเป็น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 ส่วนที่ดีที่สุด แม้ว่าเขาจะยิงก่อน เขาจะเริ่มก่อน เขาจะเป็นคนไม่มีคุณธรรม เขาจะทำลายโรงพยาบาลก็เหอะ เราไม่ต้องทำเหมือนกันเธอ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า in the end อะเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมุติว่าเราส่งทหารไปรบ มีสงครามเกิดขึ้นมายิ่งใหญ่จริงๆอะมันก็เสียทั้งสองฝ่าย มันไม่มีหรอกว่าเราจะไม่เสีย แล้วแล้วเราคนที่แบบยุยุหรือปั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเอาเลยสงครามไปเลยไปสู้มันเลยหรืออะไรก็แล้วแต่เธอ ถ้าเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่เราก็อยู่ในครอบครัวที่พี่เขยเราก็เป็นทหารจุดเวลานั้นจริงๆเอ่อคิดว่าน่าจะโดนเรียกตัวกันกันทุกฝ่ายอะไรเงี้ย เราก็สำหรับคนพูดในฐานะคนที่อยู่ในครอบครัวทหารลูกเขาก็ยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยหลานเราก็ยังเล็กอยู่ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องที่มันแบบปะทะไปไปใหญ่มากกว่านี้คือใดๆก็แล้วแต่มันมันมันถ้าเกิดการปะทะกันรุนแรง เกิดสงครามขึ้นมาใหญ่โตอย่างเงี้ย เธอก็เห็นยูเครน เธอเห็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเธอเห็นสงครามโลกครั้งที่สองเป็นตัวอย่างแล้วว่าเธอมันมันไม่ได้จบดีอ่ะเข้าใจป่ะคือทั้งสองฝ่ายมันก็ต้องเสียเลือดเนื้อ เสีย family เสียเป็นคนที่รักของทุกคน ซึ่งเราก็ถ้าเลือกได้เราก็ไม่อยากให้เกิดอะแม้ว่าเราสมมุติว่าเราจะชนะสงครามก็เหอะหรืออะไรก็เหอะ in the end นะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พ่อของลูกสามีของภรรยา ลูกของแม่ ก็ต้องสูญเสียอยู่ดีป่ะเออเราก็เราก็เลยแบบคือเราอะไม่ไม่สนับความสนุนความรุนแรงนะ อยากให้จบด้วยการการความสันติวิธีอะนู้นอาจจะปั่นด้วย fake news หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะลุกลานเราก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันจบได้ถ้าเราสามารถโชว์ได้ แต่อันเนี้ยใดๆก็แล้วแต่มันเป็น policy มันเป็นโปรโตคอลมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเลยว่าเฮ้ย you ต้องออกมาออกมาแถลงการเลยให้โลกรู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเก็บมาเลยนะ เก็บ digital footprint เก็บหลักฐานมาให้หมดว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นยังไง ใครเริ่มก่อนหรืออะไร boycott sanction อะไรไปก็ว่ากันไป
ขอชม
เอ่อ Miss Universe on Miss Grand International Organization ที่ตอนเนี้ยมีสิทธิ์ในการจัด Miss Universe Organization ที่เออคุณณวัฒน์อย่างเงี้ยคนเขาก็ด่ากันเขาเยอะนะ เห็นมีคนด่าเขาชิบหายไวป่วงเลย In the end เขาก็เป็นเวทีเดียวเลยนะ ที่ออกมาออกมาประนาม อันเนี้ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องนะ เราว่าออกมาประนามการการกระทำของฮุนเซนว่าเฮ้ยอันเนี้ยคุณทำไม่ถูกต้องนะ คุณคุณคือใดๆก็แล้วแต่พื้นที่ที่เป็น safe zone อย่างเช่นโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นอะไรที่แบบมัน international rule อยู่แล้วว่าเราไม่ทำกันอะไรเงี้ยแต่มันยังทำอันเนี้ยก็คือไม่ใช่คนละเราเราเราขอตบมือให้นะว่าเอออันเนี้ยแม้ว่าเขาจะมีมีองค์กรที่แบบ million dollar เขาเขายังเอาชื่อเสียงขององค์กรเขามาเสี่ยง อันนี้เราแบบเออเราเรา respect เลยว่าแบบ สุดยอดกลับมาเรื่องของน้อง Lisa ศิลปินเป็น artist อะไรเงี้ยเขาก็เก่งใน way ของเขา เขาอาจจะไม่ได้เก่งเรื่อง international relation ไม่ได้เรียนเรื่องการเมืองมา ไม่ได้เรียนเรื่องการทูตมา ซึ่งมันไม่แปลกที่น้องจะไม่ออกมาพูด เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่า if you don't know something better shut your mouth เข้าใจป่ะถ้าเราไม่ได้เก่งในเรื่องหรือรู้ในเรื่องนั้นจริงๆอ่ะการที่อยู่เงียบๆอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะเว้ยอะไรเงี้ย อันนี้เรามองเป็นเรื่องที่สองนะ เรื่องที่สาม เอ่อครอบครัวพ่อแม่เขาก็เป็นคน ท้องถิ่นที่บุรีรัมย์ญาติเขาเพื่อนบ้านเพื่อนสนิทมิตรสหายเขาก็อยู่ในเมืองนั้นแก ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นคนที่มีคนตามแบบร้อยล้านอะบนไม่รู้ถ้าสมมติหลาย ๆ แพลตฟอร์มก็ไม่รู้กี่ร้อยล้านเป็นพันล้านเลยด้วยมั้งแล้วมันเกิดการปะทะขึ้นมาเกิดการเป็นเป้าโจมตีขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบเธอใจบาอีคนโพสอะที่แขวะแกว่งเสี้ยนหาตีนแกว่งแกว่งเท้าหาเสี้ยนเนี่ยจะรับผิดชอบเรื่องพวกนี้ได้ไหมสาระแนเสือกเรื่องชาวบ้านมากคือ you อย่าทำตัวอย่าเอาตรรกะอย่างเงี้ยมาใช้กับกับแล้วแต่คือ คุณต้องเคารพความเป็น privacy ของชาวบ้านด้วยของคนอื่นด้วย ถ้าเขาออกมาก็โอเค it's okay good for you แต่ว่าทุกคำพูดยิ่งเราเป็น influencer ทุกคำพูดมันมีมันมี consequence เว้ยมันมันเราต้องรับเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยจริง you มี speech จริง แต่อย่างที่บอกแล้วว่าคำพูดหรือว่า speech ของ you มันมากับหน้าที่ความรับผิดชอบ responsibility เข้าใจปะและยิ่งเขามีคนติดตามเยอะขนาดนั้นเนี่ยคนติดตามเยอะขนาดนั้นหมายความว่าเขาสามารถ convince สามารถ influencer ชื่อมันก็บอกแล้ว influence คือผู้ที่ทรงอิทธิพลอ่ะผู้ที่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าน้องออกมาพูดอะไรหรือออกมาโพสอะไร แน่นอนน้องสามารถ มีอิทธิพลของต่อความคิดของคนคนหลาย ๆ คนแน่นอน ถ้ามาพูดอย่างเงี้ยแล้วน้องเป็นไม่ใช่ไม่ใช่fanbase น้องเป็นคนไทยอย่างเดียว เกาหลีทั่วโลกแกตัวอย่างง่ายๆ ศิลปินฮอลลีวูดหลายคนนักร้องหลายคนที่เคยดังมากนะ แล้วออกมาพูดอะไรที่ที่ทำให้เกิดการถกเถียงที่มันรุนแรงหรือว่าอาจจะพูดแล้วมันไม่เนี่ยเขา อาชีพ อนาคตเขาจบเลยนะเธอ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเขารักตัวเองหรือเขาไม่ได้ช่วยหรือเขาไม่ได้ทำนะ อย่างที่บอกว่าน้องทำให้ประเทศไทยมาเยอะแล้ว แล้วสถานการณ์เนี้ยมันก็มีซอสที่มีการ confirm มาแล้วว่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นก็ confirm มาแล้วว่า เอ้ย น้องอ่ะจริงๆเขาได้ช่วยบริจาคแบบเงียบๆอาจจะเป็นมันเป็นวิธีมันเป็น way มันเป็นการ handle ที่ดีที่สุดในฐานะคนพลเมืองคนไทยคนหนึ่ง ที่ทำได้แล้วอ่ะเธอจะเอาอะไรกับเขาอีก เพื่อนบ้านเรายิ่งเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผล ไม่ค่อยเป็นคนฟังค่ะ fake news เสร็จแต่อะไรพวกนี้อีกอ่ะเธอ แล้วถ้า เออมันมีผลกระทบต่อความปลอดภัยของญาติสนิทมิตรสหายของน้อง หรือแม้กระทั่งตัวน้องหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยใครจะรับผิดชอบคือน้องเป็นศิลปิน แล้วน้องก็เป็นตัวท็อปพูดง่ายๆแล้วก็ทรายเซ็นสัญญากับผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายไปหมดเลย you และ you ออกมาพูดเรื่องการเมือง you ออกมาพูดเรื่อง conflict you ออกมาพูดมันเสียภาพลักษณ์กับ ตัวน้อง แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ด้วยทบเนี้ยมันกลับมาที่ตัวน้องแล้วน้องเสียหายในเรื่องของอาชีพหรืออะไรเงี้ยใครจะรับผิดชอบเธอ เข้าใจบ้างไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักชาติหรือเขาอะไรนะเราเราดูแล้วเราเห็นแหละว่าเขารักเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว เธอคืออีกคนที่มาที่มาที่มาโพเซียมที่มาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปให้ท่ามันคือแบบอะไรงงมากเลยว่าแบบสาระแนมาจากไหนมึงเป็นใครอยากดังหรออะไรเงี้ยก็เป็นคลิปสั้นๆนะยังไงก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วย ถ้ารักน้องจริงก็ไม่ต้องไป convince ไม่ต้องไปอะไร คือมันเราต้องเคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคล you จะไปเคาะที่หน้าประตูบ้านแล้วไปบังคับ แล้วแบบว่าเอามีดอย่างเงี้ย อยู่ที่คอแล้วบอกว่า you ต้องออกมา call out อย่างเงี้ยมันมันใช่เรื่องบ้างไม่ได้มีความสัมพันธ์ในฐานะ เจ้าหนี้หรือลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์ไปเคาะประตูหน้าหน้าประตูบ้านใครแล้วแบบเอ้ยเอาตังกูคืนมาอะไรเงี้ยมันมันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ จะขึ้นนิดนึงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ได้นะครับ เราก็เอ่อขอส่งกำลังใจนะครับ ให้ พี่น้องชาวไทยทุกคนที่ได้รับผลกระทบต่อสงครามครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเจ็บ อยากให้ทุกคนดูแลดูแลรักษาสุขภาพรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ ก็ขอให้เหตุการณ์เนี้ยมันจบเร็วๆนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย